بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เป็นบทเรียนที่สี่นะครับ ซึ่งจะเป็นบทเรียนแรกที่จะให้ความหมาย นะครับอัลกุรอานนะครับที่เชค บินบาส เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้ แนะนำให้พวกเราท่องจำนะครับนอกเหนือจากซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วเนี่ยนะครับซึ่งซูเราะห์แรกก็คือซูเราะห์อัซซัลซะละห์ นะครับ ซึ่งซูเราะห์อัซซัลซะละห์นี่เป็นซูเราะห์ที่มีด้วยกันทั้งหมดแปดอายะห์ด้วยกันนะครับซึ่งซูเราะห์นี้นะครับ เชคอับดุลรอซากฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้อธิบายบอกว่าเป็นซูเราะห์ที่มีความสำคัญ เป็นซูเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเล่าให้พวกเราฟังถึงเรื่องราว เหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะห์ นั่นหมายความว่าซูเราะห์นี้เป็นเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาแจ้งให้พวกเราทราบว่าจะเกิดขึ้นก่อนที่จะถึงวันกิยามะห์ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ขึ้น ก็จะตรงกับชื่อของซูเราะห์ซูเราะห์มีชื่อว่าอัซซัลซะละห์ซึ่งหมายถึงการสั่นไหวนะครับซึ่งการสั่นไหวใน ซูเราะห์นี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้แจ้งเอาไว้นั่นคือการสั่นไหวของแผ่นดินนะครับอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิซาซุนซิลติลอัรดุซินซาลฮานะครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าเมื่อแผ่นดินนั้นได้สั่นไหว ซินซาลฮาแปลว่ามันสั่นไหวด้วยความรุนแรงที่สุดของมันซึ่งมันไม่เคยสั่นไหวด้วยความรุนแรงขนาดนี้มาก่อน แล้วเวลาที่มันเกิดการสั่นไหวหรือแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงก่อนวันกิยามะห์แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกไว้ในอายะห์ที่สองบอกว่าวะอัครญะติลอัรดุอัศกอละฮาแปลว่าอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่าใช้ วาว วาวอาตอฟในที่นี้หมายความว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นตามมาทันทีหลังจากแผ่นดินไหว ใช่ไหมครับพอแผ่นดินไหวด้วยความรุนแรงแล้วเนี่ยอัครญะติลอัรฎผืนดินมันก็จะคลาย คลายอะไรออกมาพี่น้องคลาย ของหนักอัศกอนหมายถึงของหนักที่อยู่ในท้องของมันหรืออยู่ใต้แผ่นดินออกมาซึ่งในอายะนี้หมายถึงอะไรหมายถึงคนตาย คนตายที่ตายมาแล้วไม่รู้เป็นพันๆปีเป็นหมื่นปีที่ถูกฝัง อยู่ใต้ผืนดินเนี่ย พอแผ่นดินไหวด้วยความรุนแรงก่อนวันกิยามะห์แล้วเกิดอะไรขึ้นพี่น้องไอ้สิ่งที่อยู่ข้างในมันก็ผุดขึ้นมา สิ่งที่ตามมาคืออะไร ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ที่เคยอยู่ใต้พื้นแผ่นดินที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในพื้นแผ่นดินมันก็ผุดขึ้นมาอันเนื่องมาจากการไหวที่รุนแรงของแผ่นดินในวันนั้นใช่ไหมครับพอถึงเวลานั้นไหวเพื่ออะไรพี่น้องเชคบอกว่าฮาดัลอิคราจูการที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นก่อนวันกิยามะห์เนี่ยเป็นการแจ้งให้ทราบว่าวันกิยามะห์ใกล้เข้ามาแล้ววันที่มนุษย์จะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใกล้เข้ามาแล้ว อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวต่อในอายะห์ถัดมาบอกว่าวะกาลัลอินซานุมาละฮา หมายความว่าอะไรเช่นบอกยะกูมุลอินซานุมินกับริฮิอิลาฮัชริฮิวะวะกูฟิฮิบัยนะยะดัยร็อบบิฮิมัซฮูลันมินฮาซัลอัมรเมื่อถึงวันนั้นอันนี้เข้าสู่วันกิยามะห์ พอเข้าสู่วันกิยามะห์มนุษย์ลุกขึ้นมาจากหลุมฝังศพเนี่ย ในขณะที่เขากำลังถูกต้อนไปไหนพี่น้องไปชุมนุมกันที่ทุ่งมะฮ์ชัร จะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ไปในสภาพที่ประหลาดใจ ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมก่อนหน้านี้อยู่ไหนน่ะ อยู่ในหลุมฝังศพ จู่ๆก็ฟื้นขึ้นชีพขึ้นมาในสภาพที่สภาพก็ไม่ใส่ รองเท้าก็ไม่มีขีตานก็ไม่ได้ทำตายมาในสภาพไหนก็ฟื้นมาในสภาพนั้น ใช่ไหมครับพออยู่ในสภาพนั้นตกกระจายมันมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็พูดขึ้นบอกว่ามาละฮา วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผืนดิน ทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นเช่นนี้ในวันนี้ อัลลอฮ์บอกยาอุมะอีดิน ใช่ไหมตุฮัดดิซุอัคบาระฮาวันนั้นคือวันไหนพี่น้องคือวันกิยามะห์ เมื่อถึงวันกิยามะห์แผ่นดินจะพูด ตุฮัดดิซุกลับไปหาอะไร ย้อนกลับไปหาผืนดินอัลอาร์ดใช่ไหมครับเมื่อถึงวันกิยามะห์ผืนดินที่เราเคยเหยียบย่ำมันเนี่ยพี่น้องมันจะพูดได้ มันจะพูดถึงสิ่งที่มนุษย์เคยทำเอาไว้ในขณะที่มนุษย์เคยมีชีวิตอยู่ในดุนยาจากความดีจากความชั่วนั่นแปลว่าเชคบอกว่าวะฮาดาฟีฮิอันนัลอารฎตัชฮะดุบิมาฮัศละอะลัยฮาฉะนั้นอายะนี้ทำให้เรารู้ว่าเมื่อถึงวันกิยามะห์ผืนดินในแผ่นดินเนี่ยมันจะเป็นพยาน ต่อสิ่งที่มนุษย์เคยกระทำมินอัคบารินมันจะบอกเล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นว่าอะฮวาลินเหตุการณ์ต่างๆว่าอักวาลินว่าอามาลินถ้อยคำต่างๆการปฏิบัติต่างๆกอมาบิฮันอินซานที่มนุษย์เคยประกอบเอาไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาวะฮิยะชะฮาดะตุนมินฮาอะลัยฮิมบิอัมริลลาห์และนี่แหละคือการที่ผืนแผ่นดินจะเป็นพยานต่อการงานที่มนุษย์เคยปฏิบัติเอาไว้ตามบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวต่อบอกว่าบิอันนะร็อบบะกะเอาฮาละฮาการที่ผืนแผ่นดินพูดได้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบัญชามันวะฮีมายังมันสั่งใช้มันอามะรฮาวะอะดินะละฮาบิฮาดิชะฮาดะอัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้แผ่นดินพูดแล้วก็อนุญาตให้มันเป็นพยานต่อการงานของมนุษย์เมื่อถึงวันกิยามะห์ เกิดอะไรขึ้นพี่น้องเมื่อมนุษย์อยู่ในสภาพเช่นนั้นเพราะอะไรเชคบอกว่าซุมมะมินบะดีดาลิก มิน بعد ذلك يكون حال الإنسان الصدور من أرض الموقف لملاقاة الجزاء والحساب كل بحسب عمله พอถึงเวลานั้นมนุษย์กระจัดกระจาย ถูกต้อนออกไปเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มๆเป็นก้อนเพื่อไปไหนพี่น้องมุ่งหน้าไปยังทุ่งมะฮชัรเพื่อเผชิญหน้ากับการไต่สวนกับการพิพากษาในสิ่งที่มนุษย์เคยปฏิบัติเอาไว้อัลลอฮ์จึงบอกยะอุมะอิดินมาถึงวันกิยามะห์ยัสดุรุนนาสุอัชตาตันมนุษย์จะถูกกระจัดกระจายจะแตกออกเป็นกลุ่มเป็นก้อน แปลว่าอะไรแปลว่าอัสนาฟันวะอัจนาซันใครที่เคยทำความดีอะไรไว้ เขาก็จะอยู่กับคนกลุ่มนั้นแหละเคยทำความชั่วแบบไหนไว้ก็จะอยู่กับคนกลุ่มนั้นแหละเคยทำเป็นคนทำอะไรในดุนยาเนี่ยชอบทำแบบนั้นเหลือเกินชอบฟังเพลงใช่ไหมก็จะไปอยู่กับพวกชอบฟังเพลงชอบกราบไหว้บูชาเจวิตก็ไปอยู่กับชอบคนก็ชอบกราบไหว้บูชาเจวิตคนที่ทำอะไรแบบไหนที่เหมือนกันคล้ายๆกันในดุนยาเขาก็จะถูกต้อนไปให้อยู่รวมกับบรรดาคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความดีงามหรือความชั่วเพื่ออะไรพี่น้องอัลลอฮ์บอกลิยูเรา อาอามาละฮุมเพื่อที่พวกเขาจะได้เห็นการงานที่พวกเขาเคยปฏิบัติเอาไว้เชคอธิบายบอกว่ายูอายินูแปลว่าเห็นด้วยกับตาทั้งสองของเขาวายุชาฮิดูและจะเห็นจะต้องไปยืนมองใช่ไหมครับวายกิฟูและจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าอาลามากัดดะมูฮูในสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้ใช่ไหมครับอัลลอฮฺจะอาลาให้เขาเห็นภาพอัลลอฮฺจะอาลาให้เขาเห็นบันทึก แบกเอาไว้อยู่ที่คอเนี่ย กุลุอินซานินอันซัมนาฮุตออิรุฮูใช่ไหมครับอัลลอฮฺจะอาลาให้แขวนเอาไว้อยู่ที่คอเนี่ยเราไม่รู้เลย มองไม่เห็นมาลาอิกะฮ์จดซ้ายขวาเนี่ยเราไม่รู้แต่มาถึงวันกิยามะห์ถูกเอามาวางแผ่ไว้ข้างหน้า อิกเราะกิตาบะเจ้าจงอ่านบันทึกของเจ้า คนเราเนี่ยพี่น้องอย่าว่าแต่พูดให้คนอื่นเห็นเลยทำความผิดนะ ไม่อยากให้เขารู้ อันนี้ต้องอ่านให้คนฟัง อิกเราะกิตาบะเจ้าจงอ่านแล้วไม่ใช่อ่านเนี่ยอ่านเราได้ยินคนเดียวไม่ คนอื่นได้ยินหมดจะเป็นความชั่วนอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้นที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะไต่สวนเขา เป็นการส่วนตัวระหว่างคนนั้นกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่คนที่ทำความผิดมากความชั่วมากมาถึงวันกิยามะห์จะถูกประจานพี่น้อง ใช่ไหมครับอิกเราะกิตาบะกะฟาบินัฟซิกัลเยามะอะลัยกะฮะซีบะ อัลลอฮ์บอกเมื่อถึงวันกิยามะห์เนี่ยเพียงพอแล้วตัวของเจ้าเป็นพยานต่อความชั่วของเจ้านะพอแล้วแต่อัลลอฮ์ตะอาลาเห็นถึงความยุติธรรมของพระองค์อยู่ในบันทึกอยู่ในการเป็นพยานของมัคลุกต่างๆเนี่ยแผ่นดินก็ต้องเป็นพยานในวันนั้นเชคจึงบอกว่าอะไรพี่น้องในสิ่งที่มนุษย์เคยทำมาไว้ไม่ว่าการงานที่เขาทำจะเป็นความดีงามหรือความชั่วมุฮซอตันอะลัยฮิมจะถูกคิดบัญชีทั้งหมด อัลลอฮ์จึงบอกว่าในกุรอานบอกว่าวะตะรัลมุจริมีนะมุชฟิกีนะมิมมาฟีฮิ ว่ายังไงพี่น้องและเจ้าจะเห็นว่าบรรดามุจริมีนบรรดาคนที่ทำความชั่วเมื่อเขาเห็นบันทึกของเขาเนี่ยที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเขาพูดว่าอะไรมาลิฮาดัลกิตาบนี่มันบันทึกอะไรกันเนี่ยลายุกาดิรุซกีเราะตันวะลากะบีเราะตันอิลลาอัฮซาฮาความชั่วไม่ว่ามันจะมากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยถูกคิดถูกบันทึกถูกจดเอาไว้ทุกอย่างในบันทึกนั้นฉะนั้นมาถึงวันกิยามะห์เนี่ยการงานทุกอย่างจะถูกนำมาตีแผ่ข้างหน้าไม่ว่าสิ่งที่เขาทำมันจะมีน้ำหนัก มากหรือน้อยเพียงใดก็ตามมนุษย์จะได้เห็นการงานที่เขาทำจะไม่มีสิ่งใดสูญหายไปจากความดีของเขาจากความชั่วของเขาเลยและความดีของเขาเช่นบอกว่าลามินค็อยรินอามันวะลามินชัรริฮิไม่ว่าสิ่งที่เขาทำจะเป็นความดีจะหรือจะเป็นความชั่วลามินกะลีลิฮิวะลามินกะซีริฮิไม่ว่ามันจะน้อยเพียงใดหรือจะมากเพียงใดก็ตามซุมมายูนาลุซวาบะอะลัลอามัลิศศอลิฮ์และเขาจะได้รับการตอบแทนความดีงามของเขาวัลอิกาบะอะลัลอามัลิสซัยและจะถูกลงโทษตามความชั่วที่เขาเคยกระทำแล้วอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าฟะมันยะอมัล มิสกาลซัรเราะตินค็อยรันยะเราะวะมันยะอมัลมิสกาลซัรเราะตินชัรรันยะเราะดังนั้นใครก็ตามที่เขาทำความดีงามถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนัก มิสกอลแปลว่าน้ำหนัก มิสกอลไม่ได้แปลว่าปริมาณแต่มิสกอลหมายถึงปริหมายถึงน้ำหนักน้ำหนักของอะไรพี่น้องมิสกอลซัรเราะในหนังสือตัฟซีรหนังสืออธิบายกุรอานเขาแปลว่า น้ำหนักของผงธุลี ทุกวันนี้เนี่ยคนยุคสมัยใหม่แปลว่า น้ำหนักของ ทำความดีเท่าเทียบเท่ากับอะตอม พยายามหาไอ้ของที่เล็กกว่านั้นถ้าย้อนไปไปถึงคนในยุคสมัยซอฮาบะห์เนี่ยถามว่าถ้าอัลลอฮ์บอกว่าอะตอมเนี่ยคนยุคสมัยนั้น ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ แต่ในอายะนี้ไม่ได้แปลว่าอะตอมหรืออนุภาคที่มันเล็กกว่านั้นไม่ ในอายะนี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงมดตัวเล็กๆเชคอับดุลรซากจึงบอกว่าอัลซัรเราะฮิยัลวาฮิดะตุมินซิฆารินนัมอัลซัรเราะในอายะนี้หมายถึงมดตัวเล็กๆตัวหนึ่งฟัลวัซนุฉะนั้นน้ำหนักที่จะถูกนำมาชั่งในวันกิยามะห์ไม่ว่าจะเป็นความดีงามหรือความชั่วจะเอาน้ำหนักของอะไรน้อยเท่ากับน้ำหนักของมดตัวเล็กๆพี่น้องจับมดตัวเล็กมาสิไปชั่งบนตาชั่งสิ มันมีน้ำหนักไหม มันแทบไม่มีน้ำหนักฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ถึงความยุติธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคจึงบอกว่าฮาซาฟีฮิตัมบีฮุนลิลอิบาดตรงนี้เป็นการเตือนมนุษย์ อัลลายะฮกิรูมินอามาลิลค็อยริชัยอาอย่าดูถูกความดีงามแม้แต่ความดีเดียวนะเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกว่าอิตตะกุนนาระวะลาบิชิกกิตัมเราะตินพวกท่านทั้งหลายจงระวังไฟนรก จงระวังด้วยกับการทำความดีที่จะเป็นการปกป้องตัวของพวกท่านให้พ้นจากไฟนรกถึงแม้ว่าจะเป็นการบริจาคอินทผลัมเพียงแค่ครึ่งเม็ดก็ตามฉะนั้นน้ำหนักที่จะถูกนำมาชั่งในวันกิยามะห์มีน้ำหนักเท่ากับมดตัวเล็กๆอัลลอฮ์จึงบอกว่าใครที่ทำความดีเท่ากับน้ำหนักมดตัวเล็กๆเขาจะเห็นมันใครที่ทำความชั่วเท่ากับน้ำหนักมดตัวเล็กๆเขาจะได้เห็นมันฉะนั้นเชคจึงบอกว่าฮาดาฟีฮิตตะฮดีรุมินันอิสติฮานะติและนี่ก็เป็นการเตือนให้เราระวังจากการดูหมิ่นบิมุฮักตมุฮักกรอติซุนูบจากความผิดเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่ามันเล็กเหลือเกินไม่เป็นไรเลยนะครับเพราะมีหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าอียากุมวะมุฮักกรอติลอามานพวกท่านทั้งหลายจงระวังการดูถูกความผิดเล็กๆที่พวกท่านคิดว่าทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเองจะเป็นอะไรไปใช่ไหมครับจงอย่าลืมว่าความผิดเล็กๆนั้นพอทำบ่อยๆมันก็เป็นบาปใหญ่ พอท่านรอซูลบอกฟะอินนะละฮามินัลลอฮิตอลิบาเพราะอย่าลืมนะอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์มอบหมายมีมาลาอิกะฮ์คอยเฝ้าติดตามคอยจดบันทึกถึงแม้ว่าความผิดนั้นมันจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามเชคจึงบอกบันอะลัยฮิอัยยัจตานิบัซซุนูบะกะบีรฮาวะซฆีรฮาแต่ถ้าว่าเราจะต้องออกห่างจากความชั่วไม่ว่ามันจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็ตามวะอินวะกะอะฟีชัยอินมินฮาแต่ถ้าหากว่าเราหลวมตัวลงไปทำความผิดนั้นบาดิรให้เรารีบเร่งอิลัตเตาบะตีในการกลับเนื้อกลับตัววัลอินาบะอิลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เสียใจและให้หันกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกพวกเราเอาไว้ในซูเราะห์สั้นๆเพียงแค่แปดอายะห์ฉะนั้นเราทุกคนควรที่จะต้องจดจำและศึกษาหาความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาไม่เหลือในเวลาที่เหลืออีกไม่กี่วันก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนเป็นช่วงเวลาอันดีที่เราจะท่องจำซูเราะห์เหล่านี้และก็จดจำความหมายเหล่านี้เพื่อที่เราจะได้รู้ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกพวกเราและได้เตือนพวกเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับผมก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม